สวัสดีครับเด็กๆนะครับพบกับคุณครูโจ้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนรายวิชานะครับพละศึกษานะครับ หัวข้อเรื่องนะครับ ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์นะครับ โดยที่ระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ของร่างกายนะครับ จะต้องทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบครับ ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ จะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่ 1 คือการเคลื่อนไหวแบบหยุดนิ่งนะครับ หรือว่าแบบอยู่กับที่นะครับ 2 คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ3นะครับคือการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้อุปกรณ์หรือวัตถุครับ วันนี้เราจะมาเรียนทักษะการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับท่าที่ 1 เลยนะครับ จะเป็นนะครับการเหวี่ยงนะครับ แล้วก็การโยกนะครับ ลักษณะการเหวี่ยงนะครับ ให้เราเหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับ ท่าที่1นะครับให้พวกเรานะครับเหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับ โดยสลับซ้ายขวานะครับ5ครั้งนะครับโอเคนักเรียนพร้อมแล้วเหวี่ยงเลยเริ่ม ต่อไปเป็นการโยกนะครับ ลักษณะท่าโยกนะครับ อยู่ให้เอามือทั้งสองข้างนะครับ จับที่เอวตัวเองนะครับ เท้าเอวตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้โยกลำตัวไปทางด้านขวานะครับ สลับไปทางด้านซ้ายนะครับ ทำแบบนี้นะครับ5ครั้งนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยเริ่ม ต่อไปนะครับเป็นการเหยียดและการงอนะครับ ลักษณะการเหยียดนะครับให้พวกเรามือประสานกันนะครับ ชูมือขึ้นด้านบนนะครับ แขนเหยียดตึงนะครับเอนลำตัวไปทางด้านขวานะครับ นับ1ถึง5พร้อมกัน 1 2 3 4 5 จากนั้นสลับมาทางด้านซ้ายครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไปนะครับ เหยียดไปทางด้านหน้าตัวเองนะครับ แขนตึงนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ จากนั้นเหยียดไปทางด้านหลังนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการงอนะครับ ลักษณะนะครับ แขนชูขึ้นด้านบนนะครับ แตะที่แผ่นหลังตัวเองนะครับ มือขวานะครับ จับที่ข้อศอกซ้ายนะครับ ดึงเข้าหาลำตัว 1 2 3 4 5 สลับอีกข้างหนึ่งครับ 1 2 3 4 5 ครับ ต่อไปนะครับ โน้มตัวลงไปนะครับแตะที่ปลายเท้าตัวเองนะครับลักษณะขาเหยียดตึงนะครับ 1 2 3 4 5 ต่อไปนะครับเป็นการหมุนนะครับลักษณะการหมุนนะครับให้นักเรียนนะครับเอามือเท้าเซตัวเองนะครับกางขานะครับอยู่ในช่วงหัวไหล่ตัวเองนะครับ ลักษณะการหมุนนะครับให้เราหมุนลำตัวนะครับหมุนเอวนะครับไปทางด้านขวาก่อนนะครับกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับนับ1นะครับหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับนับ2นะครับเราจะหมุนขวา5ครั้งแล้วก็ซ้าย5ครั้งนะครับเริ่มจากฝั่งทางขวาก่อนนะครับพร้อมแล้วเริ่ม ต่อไปเป็นการทรงตัวนะครับลักษณะการทรงตัวนะครับให้นักเรียนเอามือทั้งสองข้างเท้าที่เอวตัวเองนะครับจับที่ลำตัวตัวเองนะครับจากนั้น ยกขาขวาขึ้นมานะครับหนึ่งข้างนะครับในลักษณะนี้นะครับ นับ1ถึง5พร้อมกันครับ1 2 3 4 5จากนั้นสลับไปทางด้านซ้ายครับ นะครับยกขึ้นมา1 2 3 4 5นะครับจากนั้นนะครับกางแขนออกทั้งสองข้างนะครับ เหยียดขานะครับยกขาไปทางด้านหลังนะครับลักษณะแบบนี้นะครับนับพร้อมกัน1ถึง5วิครับ1 2 3 4 5จากนั้นสลับไปทางด้านซ้ายครับ1 2 3 4 5อย่างไรก็ตามนะครับการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กนะครับควรอยู่ในพื้นฐานของความสนุกสนานนะครับไม่น่าเบื่อมีรูปแบบที่ง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับซึ่งจะทำให้เด็กนะครับเกิดการเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับส่งผลให้สุขภาพกายใจนะครับมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวครูจะ ให้พวกเรานะครับศึกษาจากคลิปวิดีโอที่ครูสอนนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับครูจะสอนอะไรนะครับเดี๋ยวให้พวกเรา ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ